สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ภาพรวมราคาทองคำเมื่อวานนี้ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบ ระหว่าง สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด เหรียญ โดยยังไม่มีประเด็นข่าวใหม่ๆ และตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเข้ามากระตุ้น โดยสัปดาห์นี้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ ดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ประจำเดือนสิงหา ในวันพุธนี้ และดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ ประจำเดือนสิงหาคมในพฤหัสในวันพฤหัสบดีนี้ ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส วี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองทองคำที่ แปดร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดสี่ ตัน ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหนึ่งเก้า จุด และขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ จุด และปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหกศูนย์ จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหกเจ็ด จุด และในส่วนของค่าเงินบาทเช้านี้อ่อนค่าเล็กน้อยที่ระดับ สามสิบสามจุดแปดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำตลาดโลกยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ในลักษณะสั้น โดยยังคงรอประเด็นข่าวใหม่ๆเข้ามากระตุ้น สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับอยู่ที่ระดับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันห้าร้อยสิบห้า เหรียญ ขณะที่ราคาทองคำไทยยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบด้านล่าง โดยเริ่มมาทดสอบแถวบริเวณ สี่พัน บาทต่อบาททองคำ หลังจากที่ร่วงลงไปที่บริเวณ สามพันเก้าร้อยแปด ขอโทษค่ะ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ เรียกได้ว่าราคาทองคำไทยกลับมาทดสอบแถวบริเวณแนวต้านระยะสั้นที่ระดับ สี่หมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำ และยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในลักษณะไซด์เวย์ดาวน์ จนกว่าราคาทองคำไทยจะสามารถขึ้นไปอยู่เหนือระดับ สี่หมื่นห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ ด้านค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าขึ้นเล็กน้อย จากที่เปิดที่ระดับ สามสิบสามจุดห้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ในเมื่อวานนี้ มาอยู่ที่ระดับ สามสิบสามจุดแปดเก้า บาทต่อดอลลาร์ในเช้านี้ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยดีดกลับขึ้นมาเล็กน้อย สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันห้าร้อย report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ